สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ ประเทศนอกอยู่ในประเทศแล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญกับน้องไอด้านะคะ วันนี้ยายเพ็ญมาเปิดคลิปหลังบ้านค่ะ วันนี้อากาศสดใสหน่อยเมื่อเช้านี้หมอกลงอยู่แต่ไม่ได้ถ่าย ให้ดูค่ะ มัวแต่ทำข้าวต้มให้ตาทวดกิน ก็เลย ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูค่ะ ตอนนี้อากาศสดใส ดูหลังบ้านไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศหลังบ้านให้ดูความสวย ชมบรรยากาศหลังบ้าน อากาศสดใสวันนี้สดใสมาก แต่ก็ยังมีหมอกอยู่ จางๆอยู่ค่ะ ได้อะไรกิน ได้ทำอะไรเลยยายแตนไปนู่นแล้วเหรอ แล้วว่าเว ยังว่าเวจังเลย ฮะ อะไรไป ยายมันเต้นเด้งเต กี่แพทย์กิมเต้นออยโมแพทย์กีทากิสู้มือสุดความสามารถเซน แต่กำลังเกิดก็จ่อมาเรื่อยๆแล้ว จังหลับสระเรียตเน่งถ้าจังหลับสระไอ้กระดับใดกระดับแน่นปึ้ง แต่แพทย์กิมเต้นอ้อยรอบ แพทย์กีทาโยโมก็โมทรมานกันตีดเนาะ หมอก็บอกเดี๋ยวเขาจะสู้จนสุดความสามารถแบบปอดติดเชื้อสองข้างเลยไง ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวจะมารดผักยังไม่ได้รดผักเลย ดูปีนี้ปลูกผักยังไงไม่รู้ ปลูกผักไม่ค่อยสวยยังไงไม่รู้โอ้แต่ต้นหอม ต้นกระเทียมนี่ไม่ต้องพูดถึงสวยมาก ตรงนี้ก็จะหว่านต้น มะเขือเทศด้วยแล้วก็ผักเสี้ยนด้วยเต็มเลยตรงนี้ กับตรงนู้นตรงนี้ยังว่าจะ ยังก่อน ยังไม่ทันอะไรเลย มาจากนู่นเหรอ อ๋อ ยังไม่ได้รดผักให้เขาเรียวรอก่อน ยังทางตะยอนุ่มมาด่านี่ ฮะเดี๋ยวโทรโมเหย เต้ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยทางไง จำมือเยี่ยมใหญ่รุยซ้อนท่า พี่ยุบก็เยี่ยมรุยก็ตอนเยี่ยมก็ละเว้ย กำลังก็จ่อตู้เนาะ ពីដើមថានឹងទៅជួយបនគេឡើងគេធោមកប្រាប់គេថាគេឲ្យតយជួយហើយក្រកមកយាយគេថាគេដេកចាំមិនអង្គុយចាំអំពេចឲ្យទៅជួយ แตงเป็นแล้ว มีนี่แล้วแต่ยังไม่ได้ทำไอ้นี่เลย ยังไม่มีร้านยุ่งมากเลย มะเขือก็ เก็บไว้นั่นเองวันนี้เต็มอีกแล้ว กระเทียม อยู่ท้องฟ้าแล้ว สดใส วันนี้สดใสมากเลย เนี่ยอยู่อันนี้ว่าจะเอามาใส่ ผักคะน้า เดี๋ยวจะพรวนดินเสร็จนะ ได้รดผักให้เขาเลย ยังไม่ได้รดผักเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูผักเนี่ย บอกลงน้ำเต็มไปเลย ยายเพ็ญไม่ได้ไปไหนเลย ยายเพ็ญอยู่แต่บ้าน ออกข้างนอกก็ไม่ได้ เลี้ยงคนแก่ สวยไหม สวยไหมคะกำลังขึ้นเลยดู โตเร็วค่ะ โตเร็วมาก ตรงนี้ว่าจะเอาไปลงผักลงแปลงแล้วค่ะ ไม่ได้ต้องลงแปลงมันมากเลย เนี่ย มันรั่วหรือไงอ่ะ น้ำมันรั่วหรือไงนะ เออ มันรั่ว ถังรั่วนี่หว่า เออ น้ำรั่ว ต้องเอาถุงใหม่มาใส่แล้วมั้ง รดผัก โอเคค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญพา ชมรอบๆบ้านนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอแจ้งเตือนให้ยายเพ็ญมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ